เลขล่างฟันทีเด็ด 4 ชุดนี้ 2 เท่ากับ 5 2 9 เท่ากับ 0 9 2 9 และ 6 9 จัดไป 4 ชุดเน้นๆ ลุ้นเฮ ครับท่านทั้งหลาย เลขล่างฟันทีเด็ด 4 ชุดนี้ 2 เท่ากับ 5 2 9 เท่ากับ 0 9 2 9 และ 6 9 จัดไป 4 ชุดเน้นๆ ลุ้นเฮ ครับท่านทั้งหลาย เลขล่างฟันทีเด็ด 4 ชุดนี้ 2 เท่ากับ 5 2 9 เท่ากับ 0 9 2 9 และ 6 9 จัดไป 4 ชุดเน้นๆ ลุ้นเฮ ครับท่านทั้งหลาย เลขล่างฟันทีเด็ด 4 ชุดนี้ 2 เท่ากับ 5 2 9 เท่ากับ 0 9 2 9